สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าสำบายดีนะคะมาพ้อกับแอนอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะพี่น้องแอนสิมาแชร์สูตรนะคะ การเฮ็ดซอส black pepper นะคะเพราะว่าแอนซีเอ็น อัน grill อัน นี่นะคะน้ำมันดาดดาดอันแซลมอนให้พี่ชานะคะ ก็เลยสิเฮ็ดซอส black pepper ให้เรานะคะให้เราไปกินกับอันมันฝรั่งหน่อยต้มพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนะจ๊ะว่าส่วนประกอบมีอย่างแน่ค่ะมื้อนี้นะคะ ส่วนประกอบในการเฮ็ด น้ำซอสนะคะก็สิมีนี่ค่ะ ใบกะว่านค่ะพี่น้องค่ะกระเทียมค่ะพริกไทยดำค่ะนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำเลยค่ะ เขาตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ก็ใส่เครื่องนี้ลงไปค่ะ บัดที่นี้พี่น้อง เครื่องปรุงค่ะนะคะ เครื่องปรุง น้ำตาลทรายแดงค่ะ1ช้อนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ รสดีค่ะพี่น้อง นะคะ รสดีนะคะ หรือว่า เครื่องปรุงรสนะคะ ตามประเทศต่างๆที่มีนะพี่น้องเนาะ ใส่ไปช้อนหนึ่งพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องคะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยค่ะ นะคะ น้ำมันหอยเฮาใส่ไปพี่น้อง2ช้อนโต๊ะค่ะนะคะช้อนกินข้าวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้าลืมเปิดฝาพี่น้อง แป๊บหนึ่งค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันหอย ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิถิ่มไว้นะคะ ประมาณ10นาทีพี่น้องคือว่าจนกว่ามันสิเปื่อยจนมันได้ที่นะคะ แล้วเราค่อยสิมาแยกออกแล้วก็เอาเครื่องไปตำค่ะพี่น้องค่ะมาจ้าพี่น้องจ้ามาที่นี่ก็สิพามาทอดแซลมอนนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ก็สิใช้เวลาประมาณ5นาที10นาทีค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรแล้วจ้ะ You're right, you be like that. If mistake in video, throw everything like that. มาจ้าพี่น้องจ้าบัดที่นี่หลังจากที่เขาต้มแล้วเนาะเขาก็สิมาแยกเอาใบกระว่านออกจ้ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวแอนสิขอแยกใบกระว่านออกนะจ๊ะ เขาสิบ่ใส่ต่ำใบกระว่านลงไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย นะคะแอนก็จะเอาใบกระว่านออกพี่น้อง บัดนี้เราก็จะเอาเครื่องซุ่มมันนี่ค่ะหอมใหญ่ นะคะโอ๊ยไม่ต้องใส่หนากูปานนี้ก็ได้ดอกพี่ชา FDDO
<laughs> They have to see your beautiful face.
เออ
สวย
ตื่นทื่นออกจากบาทได้ยังอารมณ์ไม่ค่อยดีเด้อมื้อนี้เด้อ มาจ้ะพี่น้อง มาที่นี่เนาะเขาก็ได้แล้วจ้ะแอนกะสิ ขูดนี่นะคะเครื่องนี่เนาะสิเอามาลงต่ำพี่น้องในครกนะคะหลังจากนั้นเขาก็สิเอาลงไปต้มอีกเทีนึง
Oh, oh, oh.
มาที่นี่เขาสิต้มมัน
It exploded.
ต้มบัดนี้เขาสิใส่แป้งไปน้ำนะคะเพื่อให้ความข้นความหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรของแอนนะคะ พอไปต้ม
I cannot record it explodes near me.
เขาก็ใส่แป้ง เขาก็จะใส่นมเข้าไปพร้อมนะพี่น้องบาง คนกะมักคนหลายกะ ใส่หลายพี่น้องคันบ่ค่อยมักคนปานใดกะ บ่ต้องใส่พี่น้องแต่ว่าแอนก็สิเหลือเศษๆซากๆไว้นะคะเพราะว่าอยากจะให้แบบว่ามันรู้สึกถึงอันเครื่องน้ำนะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้ตักขึ้นมาเบิดได้พี่น้อง นะคะอยากให้แบบได้ feel พริกไทยดำ feel หอมใหญ่ feel อย่างนั้นสินะ มาค่ะพี่น้องมาตำเครื่องน้ำกันจ้ะตำจะว่าแหลกกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ตำจะว่าเนื้อมันนวลเนื้อมันดีหมดละพี่น้อง เขาค่อยเอาลงไปใส่ไหมแล้วก็ไปต้มอีกทีนึงระหว่างรออยู่นี่แอนกันทอดอันปลาไปพร้อมแน่นอนพี่น้องค่ะ ระหว่างรออยู่นี่แอนก็ได้ทอดปลาแซลมอนเนาะมันสิได้สุกๆแล้วๆพร้อมกันพี่น้อง ตำจะว่าละเอียดแหลกคนเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งนี่ค่ะนี่ แอนเป็นจังซี่นะคะจนมันละเอียดจนมันแหลกคนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ บางคนก็สิเลือกใส่วิธีขูดนะคะกับตรงซ่อนเนาะแต่ว่าแอนบ่ได้มีตรงซ่อนนะคะแอนก็เลยตำเอานะคะคือกันพี่น้องใดคือกันเราแต่รสชาติมันได้ใครเฮ็ดแนวกินนะคะเขาอย่าสไปอันกาเกณฑ์คือว่าอีหยังกับมันมากมายพี่น้องคะขอว่ากินได้แซ่บกับพ่อแล้วค่ะ นะคะมื้อนี้กลับมาแบ่งปันนะคะสูตรที่เฮ็ดให้พี่ชากินมาตลอดนะคะ มื้อนี้เราซื้อปลาแซลมอนให้แอนบอกว่าอยากให้เธอเฮ็ดซอส black pepper ให้ฉันแน่ว่าซั่นนะพี่น้องนะ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็สิได้เนื้อแบบเนียนละเอียดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะตำไปอีกค่ะ โอ๊ะ โอ๊ะเข้าตา เอ้ยเอาคูช็อตแคบุนี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องละเอียดปานใดคักพี่น้องเขาเสียเขาไปต้มอีกอยู่นะคะนี่ลงไปพี่น้องค่ะ ได้แล้วนะคะบัดนี้เขาก็จะไปต้ม แล้วก็ใส่แป้งใส่นมเข้าไปพี่น้องแล้วก็ซิมรสชาติเบิ่งถ้ามันได้แล้วก็คือได้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่พี่น้องขนาดว่าท่านได้นั่นมันก็สิเริ่มจังซี่แหละค่ะพี่น้อง ที่จริงเฮ็ดให้มันละเอียดก็นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า แอน มักเฮ็ดจังซี่ค่ะให้พี่ชากินเอาเป็นแบบว่าซอส homemade เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะบัดที่นี้กันสิมากลับป่าก่อน นะคะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ ป่า อันแซลมอนหรือแซลมอนของเฮานะพี่น้องค่ะโอ้ยเหลียง
Wow!
เหลียงแล้วพี่น้องเหลียงเหลียงงามแล้วคุณนะ นะคะ ผู้ห้องกับห้องพี่น้อง ผู้ย่านกับย่าน นะคะ นี่ค่ะเหลียงเหลียงกำลังงามพอดี หลังจากเข้าได้นี่แล้วพี่น้องแอนกับเซียวหมอนี่มาตั้งต่อนะคะ Come close สิพี่ชา Enough kidding is too
You have to add this part to the video. People should know. People should know how you're screaming.
I will not ใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะศูนย์แล้ว บอกเฮ็ดอีหยังกับว่าเฮ็ด อันนี้ลงไปสอนหนึ่งจ้าจากอีหยังบุ เฮ็ดคลิปดีๆเฮ็ดทั้งกูพังเบิดมูลเบิด เงืดหลาย ต้องมาทายกูดอกทายสแต็กนี่หยัง คนแล้วพี่น้องใหญ่มันใหม่ Little bit I like, too much I don't like. ต้องคนเรื่อยๆได้จ้ะพี่น้องจ๋า นะคะ ปิดเลยพี่น้องหม้อเขาสิใหม่แล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้องได้แล้ว นี่ค่ะ Black pepper sauce พี่น้อง นะคะลองไปเฮ็ดเบิง
And this is how the food looks like. Let's give it a try. Fish is crispy. Normally this fish is fat and soft, but if you keep fish in the oil for so long, it's crispy. Yeah, but it's still tender inside. Great. What about potato? It's a nice potato. Nice mix of flavor.
Look. Great.
นี่ก็อยู่นะ
Maybe you add some cat. People did not really see cat in this video, that's why then still not press like. Okay.
What okay?
I'm done.
What done? You have to, you know what is eating show.
No, leave me alone. I want to eat alone.